สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิตาจันเกต รหัสนักศึกษา 61170340701 จะมานำเสนอตัวแบบการขนส่ง Transportation Model บริษัทเจียระไนจำกัด เป็นบริษัทผู้ผลิตสินค้า มีโรงงานผลิตสินค้า 3 แห่ง ผลิตสินค้าได้ 30 หน่วย 50 หน่วย และ 40 หน่วยตามลำดับ สินค้าที่ผลิตได้จะถูกส่งไปเก็บไว้ที่โกดังสินค้า 3 แห่ง ซึ่งมีความต้องการสินค้าแห่งละ 60 หน่วย 40 หน่วย และ 20 หน่วยตามลำดับ ค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าจากโรงงานไปยังโกดังต่างๆ แสดงในตารางต่อไปนี้ โกดังที่ 1 ส่งไปโรงงานที่ 1 7 หน่วย โรงงานที่ 2 2 หน่วย และโรงงานที่ 3 8 หน่วย โกดังที่ 2 ส่งไปโรงงานที่ 1 5 หน่วย โรงงานที่ 2 3 หน่วย และโรงงานที่ 3 1 หน่วย โกดังที่ 3 ส่งไปโรงงานที่ 1 4 หน่วย โรงงานที่ 2 6 หน่วย และโรงงานที่ 3 7 หน่วย ต่อไปเป็นการแสดงวิธีทำแบบแวมนะคะ โดยเอาหน่วยที่น้อยลบกันนะคะ เริ่มจากแนวนอนนะคะ นำ7ลบ2ลบกันจะได้ค่าแตกต่าง 5 3ลบ1จะได้ค่าแตกต่าง 2 4ลบ6ได้ค่าแตกต่าง 2 แนวตั้งนะคะ5ลบ4จะได้ค่าแตกต่าง 1 2ลบ3ได้ค่าแตกต่าง 1 1ลบ7จะได้ค่าแตกต่าง 6 นะคะ และนำค่าแตกต่างที่มาก นำตัวเลขไปเติมที่โกดังที่ 2 โรงงานที่ 3 นะคะ ช่องนี้ก็คือจะได้แล้วนะคะ คือ 20 แล้วก็ตัดไป แล้วก็ต่อไปก็นำ7ลบ2จะได้ค่าแตกต่าง 5 5ลบ3ได้ค่าแตกต่าง 2 4ลบ6ได้ค่าแตกต่าง 2 แนวตั้งนำ5ลบ4จะได้ค่าแตกต่าง 1 2ลบ3ได้ค่าแตกต่าง 1 ค่าแตกต่างที่มากนะคะก็คือ 5 นำ30ไปเติมที่โกดังที่ 1 โรงงานที่ 2 จะได้ 30 นะคะ แล้วก็ตัดช่องนี้ไป แล้วก็ทำแนวนอน5ลบ3จะได้ค่าแตกต่าง 2 4ลบ6ได้ค่าแตกต่าง 2 แนวตั้งนะคะ5ลบ4จะได้ค่าแตกต่าง 1 3ลบ6จะได้ค่าแตกต่าง 6 ค่าแตกต่างที่มากก็คือ 6 นะคะ ก็คือ จะช่องนี้นำ30ไปเติมแล้วนะคะ ก็จะเหลือ 10 จะได้ครบ 40 นะคะนำ10ไปเติมที่โกดังที่ 2 โรงงานที่ 2 ช่องนี้ก็จะครบ 40 นะคะ ต่อมา ก็จะเหลือ ช่อง โกดังที่ 2 โรงงานที่ 1 และโกดังที่ 3 โรงงานที่ 1 นะคะ ก็คือ จะนำ40ไปเติมที่ 4 หน่วยก่อนนะคะ เพราะว่า มีค่าหน่วยที่น้อยนะคะ แล้วก็จะนำ20ไปเติมที่โกดังที่ 2 โรงงานที่ 1 20 นะคะ ก็จะครบ 60 นะคะ แล้วก็จะมา จะมาทำดัชนีพัฒนาคำตอบนะคะ x 11นำ7ลบ5บวก2ลบ3จะได้ค่าเท่ากับ3นะคะ x 13นำ8ลบ2บวก3ลบ1จะได้ค่าเท่ากับ8 x 32นำ6ลบ3บวก5ลบ4จะได้ค่าเท่ากับ4 x 33นำ7ลบ1บวก5ลบ4จะได้ค่าเท่ากับ7นะคะ ดังนั้นดัชนีพัฒนาคำตอบของทุกตัวแปรเป็นบวก แสดงว่าตารางเบื้องต้นเป็นคำตอบที่ดีที่สุดแล้ว รวมต้นทุนนะคะ 60บวก100บวก30บวก20บวก160จะได้ต้นทุนเท่ากับ370 บาทนะคะ แล้วก็ต่อไปก็ จะเป็นการคำนวณโดยใช้โปรแกรมนะคะ โดยไปที่ Transportation นะคะ ก็จะนำตัวเลขที่ได้จากโจทย์ไปเติมนะคะ โรงงาน มี3นะคะ โกดังก็มี3จะเป็นแบบมินิมัลนะคะ แล้วก็กดโอเค นำตัวเลขจากโจทย์เติมลงไปค่ะ ต่อไปก็ทำการสรุปนะคะ ได้ต้นทุนอยู่ที่370นะคะ ก็จะได้ เหมือนโจทย์ที่ทำนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ